ก็ สตาร์ทตัวตีสี่นะครับผม ก็ เริ่มสตาร์ทจากบ้าน ก็ปลายทางก็ ตั้งไว้ ห้าสิบนะครับ นี่วิ่งลัดมาทางนิคมมาทาง สายตัวห้า มาผ่านวงเวียน วงเวียนแล้วก็มาเอ่อ ทางส่งน้ำจากเขื่อนนะครับเขื่อนสายห้า ไม่ใช่ทางด่วนนะครับเป็นทางส่งน้ำแล้วก็วิ่งตัดขึ้นมาเส้น เอ่อสายโทเจ็ด ก็จะเจอสำนักสงฆ์นะครับ ก็จะมีพระ พระองค์ ดำนะครับแต่ จำชื่อวัดไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์นะครับ เออสถานที่สวยงามครับ เออ คนบ้านกวดไม่ค่อยรู้จักครับที่ตรงนี้ เออวัดดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ ก็มีคนแวะเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่นี่ผมก็มาแต่เช้า นี่ครับก็องค์ใหญ่มากครับ แล้วก็วิ่งยาวตัดลงมาเส้น เออสายตะกูนะครับ ก็จะมาถึงหน้าด่าน หน้าด่านสายตะกูที่เป็นด่าน เอ่อติดเขมรนะครับ ก็จะมีคาสิโนอยู่ข้างหลัง แล้วก็ วิ่ง ผ่านหน้าด่านออกมาแล้วเจอเขื่อน เขื่อนสายห้าสายหกนะครับผม นี่ครับวิ่งมาเรื่อยไปที่เห็นข้าง หน้านั้นก็จะเป็น เออปราสาทใบแบกครับ ก่อนถึงปราสาทใบแบกก็ จะเจอน้ำ เออบาดาลที่สูบขึ้นมาน้ำไหลตลอดครับผม นี่ครับแล้วก็วิ่งตัดมา สวนยางก็จะเป็นปราสาทใบแบกเป็น ปราสาท ลึกลับครับ คนบ้านกวดก็ ไม่ค่อยรู้จักกัน ปราสาทใบแบกปราสาทกลางป่ายางนะครับ คือไม่รู้ว่าเจ้าของสวนเขา กล้ามากรีดยางได้ยังไงครับผมเพราะว่าดูแบบขลังมากดูลึกลับมาก แล้วก็วิ่งตัดมาตรง สายสามนะครับแล้วก็จะมีเขื่อนอีกเขื่อนหนึ่งเขื่อนนี้เขื่อนเล็กครับจะมีคอกควายใหญ่ นี่ครับคอกควายก็รู้จักกับคุณลุงดีครับผมก็แวะมาดูควายกันบ่อยเวลาวิ่งผ่าน มีไอ้เผือกตัวนี้สามขวบแล้ว ก็เห็นแต่เล็กก็วิ่ง เอ่อขึ้นมาอีกครับขึ้นมาตรง ผาตะเรศครับเขาก็จะมี ควายเผือกตัวใหญ่ครับตัวนี้ แล้วก็แพะแล้วก็วิ่งตัด เอ่อผา ตรงไร่แตนคุณครับก็เป็นที่สุดท้ายครับ ก่อนจะครบห้า ห้าสิบโลครับผม นี่ครับ ตรงนี้ตอนเย็นเออดูตะวันตกดินครับ สวยงามครับผม เออจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับที่รับชม